สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ DNA TV ครั้งนะ วันนี้เราก็มากับการรีวิวสกินฉีตัวใหม่นะฮะ นี่ สกินฉีตัวใหม่ เป็นเหมือนสกินแบบประมาณว่าแฟตวูฟ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็เป็นแฟตวูฟทีมที่ชนะปีที่แล้วใช่ไหม มั้ง ที่เนี่ยมันจะเขียนว่า เห็นไหม หมาป่าสายฟ้าเนี่ย เสียงเอฟเฟกต์สายฟ้า เท่านั้นแหละครับ 299 ถือว่าดีนะ คุ้มอยู่ โอเค สำหรับใครที่เป็นเด็กนะ กรุณาเป็นไปได้ อดค่าขนมถ้าอยากได้ อดค่าขนมไปยาวๆเลย ถ้าอยากได้จริงๆ พูดเลย ถ้าอยากได้จริงๆ ก็คือต้องอด ผมจะอดประมาณเดือนกว่าๆ เพื่อเติมนะ เดี๋ยวจะมีอะไรสนุกๆให้ดูด้วย ก็ ไม่อยากยืดเยื้อนะ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่ง ไป เราไปเริ่มกันเลย 0 ดาวดูที่จะตกไหม เดิมพันกับฉี มาเดิมพันกับฉีกันเถอะ รอข้างหลังมาก ออฟเรนออฟเรน ใครแย่ง บอกเลยว่าถ้าไม่มีโลมผมจะเอาฉีไปโลมนะ ถ้าแบบไม่มีใครจะเล่นโลมจริงผมจะเอาฉีไปโลมให้ โอเค ดูประวัติ คนนี้ก็เล่นได้อยู่เนี่ย โอเค ผมว่าแบนเป็นทางด้านของคีร่าดีกว่าไหม ฝั่งมันแบนซาต้าไปแล้ว ให้ความสนใจกับการเลือกตำแหน่ง เทล ต้องจะหยิบเทลเหรอ เมื่อกี้ เทลตัวล่าสุด จริงๆถ้าเปิดไฟเตอร์ไปเลยมันจะแก้ง่าย แต่เนื่องจากเราเฟี้ยว ดูก่อน เราเสียสละอยู่แล้ว ถ้าเราเปิดไอ้นี่ไปใช่ไหม มันก็จะเอาตัวมาแก้ เราให้ดูเพื่อน ให้คนอื่นดูว่าจะเอาตัวอะไรมาแก้ ยกเว้นมันจะไปรอดนะ จะไปรอดไม่รอดก็อีกเรื่องหนึ่ง เราจะตัดไปอีกทีตอนที่มันรีวิวเสร็จเลยนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่า เนี่ยพลังแฝงที่ผมใช้ไปโรม เซตที่ผมจะใช้วันนี้ในการเล่นก็นี่แหละ ตามนี้ พลังแฝงก็ตอนเราเดิมนี่แหละ แล้วใครอยากเปลี่ยนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผมก็ใช้ตามที่เซตนี่แหละ รูนก็เป็นรูนนี้ อันนี้แล้วแต่นะใครจะจัดไม่จัดแต่ผม เอาง่ายๆผมเน้นสมดุล จริงๆมันไม่สมควรจะจัดหรอกรูนอย่างเงี้ย แต่ปกติผมเป็นสายแบบประมาณว่า เล่นแท้งอยู่แล้วไง เล่นแท้งจ๋าผมเลยแบบตอนแรกกะจะเอาแบบเจาะเกราะแบบสุดๆไปเลยไอเนี้ย รูนที่ผมใช้อยู่ตอนเนี้ยคือรูนนั่นขั้นทดลองนะเนี่ย ขั้นทดลอง ก็คือรูนขั้นทดลองจริงๆจะจัดแบบโอเวอร์ไปเลยดูกัน คือนั่นแหละ โอเคมาเริ่มกันเลย ในที่สุดเกมก็ได้เริ่มขึ้น ผมขอปรับเปลี่ยนเซตของนิดนึงนะ ผมจะไม่ขึ้นทรอย ผมจะขึ้นไปล็อกชิลแทน ทำไมผมถึงขึ้นกะจะขึ้นล็อกชิลก่อน ก็เพราะว่าหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยของชีวิตตัวเองคือ นาตาย่ากับบูคองอ่ะมันเป็นตัวนี่ เหมือนประมาณว่านาตาย่ามันเน้น combo ไงพวกนี้มันก็เน้น combo เพราะฉะนั้น ฝั่งเราอ่ะมันเป็นตัวเปิดจังหวะ ทั้งหมดเลย เทลก็ยิง ulti เปิดจังหวะได้ แต่ละตัวนี้คือเน้นเปิดจังหวะทั้งนั้น เราก็เลยคิดว่าเราเอาล็อกชิลไว้ก่อน น่าจะดีที่สุด เคลียร์เสร็จก็พยายามตีนก ถ้าไม่เห็นออฟมันนะ เลดโดนหรือเปล่าทาร่าอยู่นู่น ทาร่าจริงๆต้องมานี่ไหมอ่ะ อ้าวสี่ ถ้าอยู่สี่อย่างนั้นเราก็เล่นเลย เวทเลส เวทเลส ถ้าอยู่อย่างนั้นเราก็เวทเลสเลย อยู่เยอะงั้นอ่ะ ถือว่าเราได้ฟรี ถือว่าเราได้ฟรี เวทไปเลย เรียบร้อย ฟรี first blood first blood first blood ฉีเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะนะ ควรจะเป็นข้อระวังที่ดีสุดก็คือการใช้ mana ป่าไม่เทกลางเลย โจมตีป้อมศัตรู ทาร่ามาแล้ว ดักต่อทาร่านะ ถ้าเป็นได้ผมจะเอามันเลย เป็นได้ผมจะเอามันเลยนะ อู้อะไรวะเนี่ย ยอมเสียฟิกไปเลยแล้วกัน จริงๆนี่ก็รอจริงๆรอจังหวะได้แหละแต่กลัวมันมีตัวซ้อนไงเพราะมันหายไปหมดแล้วอะ เนี่ยลิงก็จะขึ้นเพราะโดนตัดเลส ลิงก็จะเล็งเราเป็นพิเศษนะแล้วก็ รอจังหวะ ลิงก็เวลซี่แล้วก็ระวังโดนไดแค่นั้นแหละอย่างเดียว โอเคเราเวลสี่เหมือนกัน เดินอ้อมเลยดีกว่า บูอยู่
แมวฟังก็มันขายอะไร
ค่อยๆเล่น มันอยู่สองเราอย่าอยู่เยอะ แต่ล่างเราได้เริ่มได้เปรียบแล้ว เดี๋ยวไงซานิดเดี๋ยวฝากซานิดเคลียร์บนแทนแล้วกัน แล้วเทปบนให้หน่อย ฝากเคลียร์บนไปมาเติมล่างแล้วนะ คือมาเติมล่างเนี่ยเราก็สี่ ลิงก็จะรอเข้า ฝากซานิดเคลียร์ไปแล้วเดี๋ยวเราเว็บกัน ปลาหมึกอยู่นี่งั้นผมจะใส่ skill ให้ปลาหมึกมันหนี ต่อ ให้ sup มันไม่ได้ไปนะให้มันไม่ได้ไม่มีตัวการ carry ทำให้ sup มันไม่ได้ไป ยังไง sup มันก็ต้องเสียเลือดอย่างน้อย 50% ตอนเนี้ยยังไงก็ต้องกลับรีบ้าน จังหวะนี้ซานิดเล่นได้เลยเล่นเอง วิถ้ามีฟิกจังหวะนี้นี่คือฟินแหละ เรียบร้อย เข้าผิด เมื่อกี้วันเดอร์ไม่น่าหิวอ่ะพูดเลย ไปก็ไม่มีประโยชน์ ต้องขึ้นบนละปล่อยเวฟนานเกินละ ล่างก็ ทำทรงแม่งจะไม่ได้เปรียบนะเนี่ยขนาดไปเติม ให้ปลาเอาไปเลยก็ได้ อ๋อ สกอร์คงที่ แต่เงินฝั่งเรานำนิดหน่อย จะดักเล่นเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะจังหวะนี้ ทีมันเติมลงล่าง ทีมันจะเล่นล่างเพราะฉะนั้นซานิสขึ้นบนให้แล้วหา ไม่อยู่ แปลว่ามันไม่อยู่ ก็ต้องสักที่แถวนี้ เสิร์ฟไปเลยนะอย่างเงี้ย แดชใส่หนี จบ เดี๋ยวผมไปไล่ลิงกัน ยังไงไฟล่างก็น่าจะได้เปรียบแล้วผมไปไล่ลิงเลยเดี๋ยว เนี่ยไปปิดเลย อยู่ไหนลิงแดชออกไปแล้วมั้ง ไปเล่นบนต่อ ล่างไม่ได้ป้อมอีก ฝั่งนู้นทำไมเคสมันเล่นโลมแทนวะเนี่ยมันไม่เล่นละเลนวนอ่ะ คือปล่อยไว้วันเดอร์เป็นการกระทำที่แบบ ไม่คุ้มอ่ะบอกเลย ไม่คุ้มมาก ต้องพูดไม่คุ้ม วันเดอร์ทำไม่คุ้มอ่ะ บนสี่ บนสี่กะจะเอาเลยนี่หว่า ไม่กะจะเอาป้อมแต่ก็เคลียร์ได้ ต้องฟิกดูจังหวะก่อน ได้แค่นี้ก็แค่นี้ เก็บ มาแย่แล้วผมแตกแล้วเนี่ย มันไม่มีนี่เหรอสวย รอด ตานิดก็เล่นแต่จะเวทอย่างเดียวว่าเวทจริงๆก็เวทเข้าป่านะถึงจะเป็นวิธีที่ถูก เอาอย่างนั้นมันโล่งแจ้งเกิน ถามว่า จังหวะนี้น่าจะได้ น่าจะยาก ไม่โดนว่ะ สานิดเล่นละอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ จังหวะนี้ผมตามเข้าไปเล่นผมก็ตายอะ โดนพิษสี่ สวย โอเคงั้นเดี๋ยวเล่นบนเลยเดี๋ยว เมื่อกี้เสียนตีไปแล้วไง เลยไม่อยากเล่น โอเคจังหวะนี้แหละเราเล่นได้เลย เอาป้อมบนแล้ว เนี่ยยังไงแวนมันก็ต้องกลับมาถ้ามันไม่ตายอ่ะ เนี่ยเรารอปิดหลังเนี่ย เรารอโซนลิงออกจากไฟไปเลยก็ได้เนี่ยจริงๆอ่ะ เราโซนลิงออกจากไฟไปมันก็เล่นยากแล้ว เนี่ย ตอนเราเข้าจังหวะพลาดหรือเราอ่านเกมพลาดอะแต่เราโซนป่ามันออกได้อะเราก็เล่นง่ายขึ้น อย่าไปกังวลเยอะ ค่อยๆต่อบาแลกไปเรื่อยๆไปทำเวฟบนกัน พวกนี้เนี่ย การทำเว็บเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเกิดเราไม่ทำนี่คือ ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหง่ายเกิน โอ้อะไรเนี่ย AFK 1ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง DNA TV ของเราด้วยกับการรีวิวสกินฉีครั้งนี้ จริงๆมันไม่ค่อยมีเยอะเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อให้มันแบบ smooth ขึ้นเพราะเดี๋ยวอันนี้มันยังค้างคาอยู่เข้าใจ ไปแล้วครับ bye แล้วเจอกันกดไลค์กดติดตามไปด้วยไปละ bye เฮ้ยนี่ก็เจอกันยังเลย